ภาพกราฟิกพื้นฐานสำหรับเว็บเพจ ไฟล์ภาพกราฟิกที่เหมาะจะใช้กับเว็บประกอบด้วย JPG GIF และ PNG ซึ่งแต่ละรูปแบบจะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันออกไป JPG เหมาะสำหรับภาพที่ใช้สีจำนวนมาก และมีการไล่โทนสีอย่างต่อเนื่อง เช่น ภาพถ่ายจากกล้องดิจิตอล ลักษณะเด่นคือ ใช้สีได้ถึง 16.7 ล้านสี เลือกบีบอัดข้อมูลได้หลายระดับ สามารถแสดงภาพทั้งแบบเบลอๆก่อนแล้วค่อยชัดขึ้นตามปริมาณข้อมูลที่โหลดมา ส่วน GIF นั้นเหมาะกับภาพสีเรียบๆ ซึ่งไม่มีการไล่โทนสีมากนัก และมีขอบสีที่คมชัด เช่น โลโก้ มีลักษณะเด่นคือใช้สีได้สูงสุดเพียง 256 สี สามารถกำหนดให้พื้นที่บางบริเวณของภาพโปร่งใส สามารถแสดงภาพทั้งภาพแบบเบลอๆก่อน แล้วค่อยชัดขึ้นตามปริมาณข้อมูลที่โหลดมา ใช้สร้างภาพเคลื่อนไหวได้ PNG นั้น สามารถบีบอัดไฟล์ที่มีขนาดเล็กกว่า GIF สามารถทำพื้นหลังโปร่งใสได้เหมือนกับ GIF แต่สามารถปรับค่าความโปร่งใสได้เพราะ PNG นั้นรับรอง Alpha Transparency แต่ GIF นั้นจะรับรองเพียง Binary Transparency GIF สามารถทำให้ภาพมีพื้นหลัง 100% และไม่มีพื้นหลังเลย แต่สามารถทำให้พื้นหลังมีค่าที่ต่างไปจากนี้ได้ PNG ยังสามารถปรับค่าโปร่งใสได้หลายระดับอีกด้วย